สี่ เค นี่ได้บอกว่า สี่ เค จอกูก็ สี่ เค มาดิ
ไอ้เหี้ยใจเอ๋แก เดี๋ยวมึงเจอกู สองตัวมึงเดี๋ยวเจอกู อ้าวลุมลี่ใส่หลักกูด้วย
<laughs> เสียงพี่ต้น
รู้ได้ไม่คุ้มเสียแต่พวกกูคือเสียไม่ได้ กว่าจะมาเป็นวันนี้เรื่องราวที่มีไม่ได้เขียนง่ายๆแต่กูมีศักดิ์ศรีไม่เคยถอยหรือหนีและทุกสิ่งที่มีพวกกูไม่เคยซีระวังเสียฟรีๆเดี๋ยวมึงไม่ตายดีลงมาเถียงใกล้ๆเด้เสียไม่ได้เสียไม่ได้ลงพนันเสียไม่ได้เสียไม่ได้คนจะจำเสียไม่ได้เสียไม่ได้จนมันพังไม่มีทางที่จะตายเพราะร่างกายคงกระพันเสียไม่ได้เสียไม่ได้ลงพนันเสียไม่ได้เสียไม่ได้คนจะจำเสียไม่ได้เสียไม่ได้จนมันพังไม่มีทางที่จะตายเพราะร่างกายคงกระพันเดี๋ยวเจอตอติซันน็อกสิบเรียกพี่กูบอสสี่ก็บ้าไปฟ้องอีกร้องอีกเฮ้ยพวกมือ stop ดิพอโดนกูด่าก็หาว่า toxic วันนี้มาล่าราคามันพร้อมบีดพวกมันโดนล็อกปิดขึ้นมอเสร็จพร้อมบีดส้นตีนย้อนทีบเข้าหน้าไอ้สัตว์เสียไม่ได้เดินมาให้ลูกกระจอกหลีเดี๋ยวมึงโดนมีดไปปักคอถ้าหาใครทำแน่นอนคือสายฟ้าจนพวกมึงอยากยอมสนิทไม่อย่างปลอมพูดถึงฝีมือก็ห่างกันหลายครั้งลงสู่สนามกระสุนของคนจะสาดทั่วอย่ามาพูดห่วงกูเลยไม่ไปบ้วนปากเห็นตีแล้วมันก็อยากยั่วพวกกูคือด่านใหญ่อย่าหวังจะผ่านมั่วอีกคนก็คือสกอตเขาอยู่กับตอนมาตั้งแต่เริ่มแก๊งมึงรู้ว่าใครคือบอสพาแก๊งสู่ top และพร้อมจะเพิ่มแบงค์ลุงซุนคือมันสมองวางแผนสยองมันกับมีไม้ตายอยากให้ต้องสั่งต้องสอนเลยด่าสนองสภาพมันคล้ายควายพร้อมจะกระบาลแค่นี้ก็เหนือไหมพวกมึงนั่งนับสตางค์พูดถึงพี่เปาพี่จิมเงินทองก็เหลือใช้เหมือนกับสู่ลานตาดเอาเงินมาตามทางใครจะทำน้องกูเดี๋ยวตอตีรับจบแทนสู้จนวันวายหรือร่างกายจะหมดแรงเห็นมันดิ้นจนชื่อกำลังสิ้นหญิงแกงสุดเก่าแน่นอนคือปังปิ้งยอมหักยอมงอแข่งพอไม่ง้อใครไอ้สัตว์อยากร้องก็ปล่อยมันร้องไปอย่าให้กูร้อนไงกูมีพวกล้อมกายคิดจะอยู่กันเสร็จไม่ได้แน่นอนมึงต้องมาพร้อมใจไอ้รู้ว่าได้ไม่คุ้มเสียแต่พวกกูคือเสียไม่ได้กว่าจะมาเป็นวันนี้เรื่องราวที่มีไม่ได้เขียนง่ายๆแต่กูมีศักดิ์ศรีไม่เคยถอยหรือหนีและทุกสิ่งที่มีพวกกูไม่เคยซีระวังเสียฟรีๆเดี๋ยวมึงไม่ตายดีลงมาเสียใกล้ๆเด้เสียไม่ได้เสียไม่ได้ลงพนันเสียไม่ได้เสียไม่ได้คนจะจำเสียไม่ได้เสียไม่ได้จนมันพังไม่มีทางที่จะตายเพราะร่างกายคงกระพันเสียไม่ได้เสียไม่ได้ลงพนันเสียไม่ได้เสียไม่ได้คนจะจำเสียไม่ได้เสียไม่ได้จนมันพังไม่มีทางที่จะตายเพราะร่างกายคงกระพันอย่างพวกมึงนะใครจะอยากเหลียวไม่มีหรอกสักขี่กูส่งไปพักรอ SMD ทั้งพวกมึงหวาดเสียวพวกกูมีศักดิ์ศรีที่มันยังค้ำคอถ้ามึงพลาดกูก็พร้อมที่จะโกยทุกๆอย่างจะขโมยจะต้องช่วยรีบช่วยสไนสองยิงเขานานเรื่องกระชอกจะเพื่อมึงไม่อย่าบอกกันว่าสวยพี่สวยมาพวกกูหนักยิ่งกับฟอยเมเวเทอร์หน้ามึงยับแล้วจะไม่มีเซ็นเซอร์เดินเลงกันเหมือนพวกกูเป็นเรนเจอร์สู้อย่างดังลบเหมือนกับกาดิเอเตอร์จัดการแม่งหมดเลยแค่ศพจนวังเวงกักและคู่ปากรู้ว่าใครควรยำเกรงเดินชานเขาสั่งให้กูมันทำเพลงมันได้เวลาพีพีมาบรรเลงพวกกูกำเนิดจะเกิดใน someday สาวๆเดินมากูยัดเอาตังเปพวกที่ว่าแข่งรถซัดไม่ยังเซแกพวกมึงโดนเหยียบนะเหมือนเป็นรันเวย์เก่ามาจากไหนไม่ถึงซ่ากับเทพไม่ได้มีพื้นที่พวกมึงนั่งทำเทน้ำจิ้มแค่นั้นมันยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวกูจัดให้แบบแบบบึ้มบัมซัมเบ้ตลกจะไม่ตลอดแต่พวกมึงจอดโดนบินระบบแล้วกูไม่สนว่าใครมาจอแต่เหมือนกระจกมาสิบประกอบมีปืนเป็นสิบกระบอกมึงเลิกจะปอทำใจมาทำพวกพี่ไม่อยากจะเล่นกับน้องมึงดูกูซ้อนจะเป็นกระสอบอยู่ในประเทศกูขยิบพวกแม่งจนจบไม่สนว่าใครจะมีสมุดเดี๋ยวกูจะเก็บพวกมันจะหมดแล้วเอาไปโยนลงอันดามันก็เลยต้องสร้างมันมากับมือทุกคนจะฟังพัฒนาจะพอวันหนึ่งวันถึงเวลาสร้างเอ็มดีให้เป็นราชันไม่คุ้มเสียแต่พวกกูคือเสียไม่ได้กว่าจะมาเป็นวันนี้เรื่องราวที่มีไม่ได้เขียนง่ายๆแต่กูมีศักดิ์ศรีไม่เคยถอยหรือหนีและทุกสิ่งที่มีพวกกูไม่เคยซีระวังเสียฟรีๆเดี๋ยวมึงไม่ตายดีลงมาเถียงใกล้ๆเด้เสียไม่ได้เสียไม่ได้ลงพนันเสียไม่ได้เสียไม่ได้คนจะจำเสียไม่ได้เสียไม่ได้จนมันพังไม่มีทางที่จะตายเพราะร่างกายคงกระพันเส สียไม่ได้เสียไม่ได้ลงพนันเสียไม่ได้เสียไม่ได้ควรจะจำเสียไม่ได้เสียไม่ได้จนมันพังไม่มีทางที่จะตายเพราะราคาคงกระพันไอ้เหี้ย